สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ป่าแล้วก็ป่า และนี่ก็ป่า เพราะนี่คือไพรลับแล
โอ้โห โอ้โหไอ้เกนมันนะตัวนี้ได้แกตั้งตั้งกันมันเขาพวกแต่
กูนี่สมัยเรียนมหาลัยแชมป์มวยรอบคัดเว้ย
ครับด็อกเตอร์ โอ้ยไอ้หน้าผมเป็นกระโถนหรือไงเนี่ยฮะ
พวกมึงบุกรุกป่ากู พวกมึงต้องตาย
เดี๋ยวพานจะเปิดป่าก่อนที่นี่มันร้ายมันไม่ยอมเปิดป่า เปิดมาสักดอกสองดอก
จงได้รับพรอันศักดิ์สิทธิ์จากพวกข้าด้วยเถิด
ทุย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 
เหนียวเนิบไปหมดแล้วนี่
กระโถนไหม
ลืมไปหมดแล้ว
ทุย
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย แน่พวกเองทำอะไรอ่ะไม่พร้อมเพรียงเลยถ้าเผื่อล้มไปพิการว่าไงไอ้ยัง
ไอ้เป๊ะ
โอ้โห ไปถามจริงๆหมู่บ้านมึงหนาวมากใช่ไหม
รู้ได้ไงล่ะ
ควันออกปากเลย
ควันกูเยินไรทัดพ่อครูฆ่ามัน
เฮียอะไรกูอยู่ฝั่งมันแล้วเนี่ย
อ้าวย้ายไปทำไมเรา
อยู่ฝั่งมึงไม่ได้พูดเฮียอะไรเลยวันๆน่าจะอู้อู้อู้ไปอยู่ฝั่งเนี้ยกูมีเมียกูได้
ว้าวว้าว ฆ่ามัน เฮ้ย ว่าเมื่อไร ที่ไหนเมื่อไร เมื่อไรจะอยู่เต้นกันไอ้เฮีย อาหารโอชะของเราใกล้จะถึงเวลาเข้ามา เจ้าคิดยังไงอะฮะพูดออกมาได้อยากจะมีผัว
ตาได้ไหม ถ้าเธอไม่แคร์
เนี่ยลูกฉันเองนะ
ร้อนร้อนขอให้คู่บ่าวสาวพบแต่ความอับปีจังไรตายเป็นผีข้างถนนผู้คนจะสาปแช่งเป็นเหยื่อของแรงกาก่อนตายนอนผวาตื่นขึ้นมาเจอเจ้านี่ชีวิตเอาดีไม่ได้ไปตายสักไป
จงรีบผสมพันธุ์กันในค่ำคืนนี้เพื่อสืบสันดานต่อไป
เป็นไงลูกสาวของข้าสวยไหมล่ะ
ข้าพูดจริงไหมล่ะจริงสิก็สวยนะมาในเช่นนี้ไม่มีจุดติไม่มีติเลยสักจุดแล้วเมื่อไหร่มึงจะไปจุดติ
เป็นอะไร
นั่งทับกางเกงใน
ไปจิ้วจิ้วไปเฮ้ว่านิดเดียวหนีอาหารเจียวโตเลย
ตราบใดถ้าข้ายังอยู่ มันต้องตาย ของข้า
ใช่ เมื่อข้าอยู่มันต้องตาย
เฮ้ยคำนี้ก็ของข้า
โอเค
พูดคนเดียว
โอเคโอเคมึงเล่นคนเดียวกูไม่เล่นก็ได้โอเค
เออไว้ต่ออย่างเดียวไง
กูจะปลาสวาย เอาไปเลย
อยู่มันต้องตาย เอาดิต่อต่อ
แต่สิ่งที่ฉันต้องการจากนี้ จะมีแต่เธออยู่ในหัวใจ